สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจ๋ำวันอังคารตี้ 9 พฤษภาคม 2566 กั๋นเจ้า เฮามาดูรายงานสภาพอากาศตี้ผ่านมากั๋นก่อนเจ้า ตะวานี้ภาคเหนือมีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัด และมีฝนตกเล็กน้อยเถิงปานก๋างหลายพื้นตี้ และมีฝนตกหนักเถิงหนักมากบางแห่ง โดยรายงานฝนสูงสุดวัดได้ 109.3 มิลลิเมตร ตี้อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน โดยอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 36 ถึง 43 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ 42.5 องศาเซลเซียส ตี้อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า เฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กั๋นเจ้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นก๋ำลังปานกลางจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยต๋อนบนและทะเลจีนใต้แล้ว ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยต๋อนบน ในขณะที่ประเทศไทยต๋อนบนมีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัด ลักษณะจาอี้ก็จะเยียะหื้อภาคเหนือมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นตี้ เฮามาดูก๋านคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงตังหน้ากั๋นเจ้า ภาคเหนือต๋อนบน มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นตี้ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ เจียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน และแพร่ อุณหภูมิต่ำสุด 22 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30 ถึง 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคเหนือต๋อนล่าง มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นตี้ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 25 ถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 ถึง 37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสุดท้ายนี้ ภาคเหนือมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นตี้ รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน โดยหลีกเลี่ยงก๋านอยู่ในตี้โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาตี้บ่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรควรเตรียมก๋านป้องกันและระวังความเสียหายตี้จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ตวยนะเจ้า และสามารถสอบถามเกี่ยวกับสภาพอากาศกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ตี้เบอร์โทร 053-277919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า หรือติดตามได้ทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เนอะเจ้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน